ครับ FC เขาลุงสวนทุกท่านครับผมวันนี้ลุงคนสวนนะครับมาพบกับทุกท่านนะครับผมตรงกับวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผมวันนี้ลุงคนสวนพามาทดสอบ ไม้คทา DJI OM4 SE นะครับผม <laughs> ซึ่งลุงก็ได้ไปถอยมาจากเซ็นทรัลอยุธยานะครับผมซึ่งเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ที่ร้าน Big C Camera นะครับผม ก็วันนี้ก็เลยมาทดสอบดูนะครับผมนะ ก็ไหนๆก็ทดสอบแล้วก็ถือโอกาสพาชมสวนซะเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นรั้วข้างๆสวนพอเพียงตาซ้อนยายหวัดนะครับผมที่ มีทางเข้าหมู่บ้านนะครับหมู่ที่5นะครับมาเข้าตรงด้านนี้นะครับผม ไปจนสุดถนนโน้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพี่น้องนะครับผมเพราะฉะนั้น ตรงตำแหน่งนี้ก็เรียกว่ามีอากาศที่ไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะว่ามี เขาเรียกอากาศที่มันไหลมาจากแม่น้ำนะครับมาเข้าสวนนะครับแต่ว่าสวนเองเนี่ยก็ได้มีการปลูกต้นไม้เยอะแล้วนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับผมเนี่ยดูสินี่นะครับปลูกไว้เยอะแล้วนะครับผมเนี่ยนี่ ลองดูสินะครับผมนะ เดี๋ยวลุงจะพามาเดินมาดูตรง ที่หน้าสวนนะครับผมว่า ประตูสวนนี่เป็นยังไงบ้างนะครับผม นะก็ลองดูนะครับเป็นการทดสอบไม้คทา DJI นะครับผมเนี่ยนะครับผม เนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อ คำสั่งลุงสวนเท่าไหร่นะครับผมเนี่ย <laughs> ครับผมนี่คือประตูรั้วนะครับผมประตูรั้ว นะครับของสวนพอเพียงตาซ้อนยายหวัดนะครับผมนี่พามาดู นะครับก็จะ เป็นสีน้ำลุงกงสีน้ำตาลที่สีแบบนี้นะครับผมนะเลขที่76นะครับ สวนพอเพียงตาซ้อนยายหวัดก็มีเลขที่76นะครับผมมีหมาน่ารักอยู่หนึ่งตัวนะครับชอบยิ้มทักทาย FC เขาลงสวนนะครับตาลว่าไงตาล ฮะทักทายกันใช่ไหม มาต้อนรับแขก นี่นะครับเขาเป็นหมานิสัยดีนะครับผมเนี่ยนะครับผมนี่ชอบยิ้มให้กับคนที่มาต้อนที่แขกที่มาเยือนนะครับผม เนี่ยนี่ก็เป็น ต้นแพงพวยนะครับที่ลุงสวนปลูกไว้นะครับผมนะฮะ ลองเข้าไปดูในสวนที่เป็นยังไงนะครับผมนี่ นะครับผมนี่ครับผมในสวนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็ทางเข้าสวนนะครับผมเอาแค่นี้ให้ดูด้านหน้าของสวนนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมเลขที่76นะครับหมู่5นะครับผม ถ้า FC ท่านไหนเนี่ยอยากจะมาเยือนนะครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดรับนะครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วง New Normal เนาะนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นญาติใกล้ชิดเนี่ยก็อาจจะ มาเยือนก็ได้นะครับผมมาส่งของที่หน้าสวนอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะครับผม เอาแค่คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ